เวลา เราสามารถมีสติ รู้ลงในขันธ์ห้านะตามความเป็นจริง ด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางนะปัญญามันจะเกิดมันจะเข้าใจความจริง พอปัญญาเกิดมันก็ถอดถอนความเห็นผิด ทำลายมิจฉาทิฏฐิลงไป มิจฉาทิฏฐิในเบื้องต้นก็คือการเห็นว่าขันธ์ห้าเป็นตัวเรา นี่พอ ผ่านขั้นโสดาบันนะมันจะเห็นนะขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวเราหรอก แต่ว่ามันยังยึดถืออยู่ มันลดระดับมายังยึดถือเป็นของเราอยู่นะ จริงๆเรามันไม่มีหรอก เรามันเป็นแค่ ความหมายรู้ผิด ความคิดผิดความเชื่อผิดความเป็นเรามันก็แค่นั้นแหละ จริงๆไม่มีแต่ยังไม่ใช่พระอรหันต์นะก็ยังล้างได้ไม่หมดนะ แต่ล้างก่อนว่า ขันธ์ห้าไม่ใช่เรา ตัวเราไม่มี อันนี้เห็นแต่ความยึดถือยังไม่หมด ค่อยภาวนาไปเรื่อยนะ วันหนึ่งก็เห็นความจริงนะกายนี้ไม่มีอย่างอื่นนะกายนี้มีแต่ทุกข์ มีแต่ทุกข์มากกับทุกข์น้อย มันทุกข์เพราะอะไร กายนี้มันทุกข์เพราะมันไม่เที่ยง มันทุกข์เพราะมันถูกบีบคั้น มันทุกข์เพราะมันบังคับไม่ได้ เนี่ยเห็นอย่างนี้ หลวงพ่อเคยภาวนานะ ตอนนั้นบวช ได้สามในพรรษาที่สาม มันเหนื่อยมากเลย วัดเพิ่งสร้างใหม่ๆต้องดูแลปลูกต้นไม้รดต้นไม้อะไรพวกนี้ ตากแดด ร้อนเปรี้ยงๆเลยเปลี่ยนท้องนาให้เป็นป่านะ เช้าเช้าสายๆอะไรนี่ญาติโยมก็มาเยอะแยะ เราสอนเสร็จแล้วเหนื่อยเหนื่อยนะ ทำงานที่ใช้ร่างกายก็เหนื่อยอยู่แล้วนะมาสอนญาติโยมก็เหนื่อยมากนะลงไปนอนนะ ตอนบ่ายๆลงไปนอน แล้วมันลุกไม่ขึ้นอ่ะ ถึงเวลาจะต้องลุกแล้วมันลุกไม่ได้ ร่างกายนะเราสั่งให้มันขยับเขยื้อนเลยไม่ได้เลย ดูไปเรื่อยๆนะมันเป็นอนัตตาให้เราดูแล้วนะ สั่งให้มันขยับตัวขยับไม่ได้เลยนะ เนี่ยดูมันเห็นเองแหละถึงเวลา เห็นกายนี้มีแต่ทุกข์นะไม่มีอะไรเลยกายนี้เป็นอนัตตาไม่มีอะไรเลย เนี่ยค่อยๆภาวนาไปเรื่อยๆนะ ทีแรกมันก็ละความเห็นผิด ว่าขันธ์ห้าเป็นเราสุดท้ายมันเห็นความจริงอย่างแจ่มแจ้งแล้ว มันก็หมดความยึดถือในขันธ์ห้า
ยอมรับไม่ได้ก็เป็นทุกข์ ปัญหานั้นเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตแต่ความทุกข์เป็นส่วนเกิน ถ้าเมื่อไรเราสามารถปฏิบัติจนจิตใจเราฉลาด รู้ว่าปรากฏการณ์ทั้งหลายที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเรา ทั้งดีและชั่ว มาแล้วก็ไปเหมือนกันหมด มันเป็นธรรมดาเราจะไม่ทุกข์ ถ้าเรายอมรับไม่ได้ว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา ใจมันจะดิ้นรนทุรนทุราย ปฏิเสธสิ่งซึ่งกำลังมีกำลังเป็นอยู่ก็ทุกข์ พระธรรมเทศนาของหลวงพ่อปราโมทย์ ปาโมชฺโช วัดสวนสันติธรรม แสดงธรรมเมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายน 2564